ผมซื้อควายมาคือได้ปีหนึ่งถึงสองปีผมจะขายยังซี่นะครับ
โอ้หมายถึงว่าแรกๆเขาเริ่มเลี้ยงมาสี่ปี
ครับ
พอคุณพ่อเลี้ยงได้ปีสองปีก็ขายออก
ครับ
โอ้ก็ซื้อเขามาใหม่
ซื้อเขามาใหม่ ซื้อเขามาใหม่แล้วพอได้ปีหนึ่งปีกว่าสิก็ขายออกช่วงราคาแพง
โอ้ลักษณะการเลี้ยงควายคือเขาบ่ได้คัดเลือกพ่อพันธุ์ไว้แม่พันธุ์ไว้
บอครับ
พอได้ราคาปล่อย
ปล่อยครับ
ซื้อมาใหม่
ครับ
พอมันอ้วนมันพี่ได้ราคาปล่อย
ปล่อย
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆจักหน่อยพี่น้อง พี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงควายก็กำลังสิ เอาควายเข้าเข้าห่มครับพี่น้องหลังจากปล่อยเพิ่นกินหญ้าแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องมา สอบถาม การเลี้ยงควายของว่าที่ นายกอบต.พี่น้อง เพิ่นสิขายควายครับ เพิ่นขายควายเพื่อที่จะ เก็บเงินไว้จะหาเสียง เลือกตั้งเป็นนายกอบต.พี่น้อง ส่วนจะเป็นว่าที่อบต.ได้หันเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปสอบถามมึงครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมยามถามข่าว เพิ่นเป็นทึ่งพ่อผู้ใหญ่บ้านล่าสุดนี่เป็นอบต.เป็นเป็นตำแหน่งหยังเนาะคุณพ่อ
ประธานสภาอบต.พลแพงครับ
ไอ้ โพนแพงอัน อำเภอโพนแพง
อำเภอรัตนวาปี
เออ <laughs> รัตนวาปีจังหวัด จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เราจะมาปล่อยควายแล้วครับตัวนี้บอกกำลังถืออยู่แม่นบ่คุณพ่อ
ครับ
เพิ่นไอ้อายุจักปีแล้วนี่
อายุประมาณสามปี
พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ครับอายุสามปีอยู่ในโฮมหน่อยหนึงสามปีได้ลูกจักตัวแล้วคุณพ่อ
เพิ่งได้ลูกสองตัว
ตัวใดละตัวตัวหนึ่งของมัน
นี่แหละครับ
อ่าตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อดิเอาคือมือถึงเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ตัวตัวตัวด้านหลังครับ
ตัวนี้
ตัวด้านหลัง
อ๋อบ่แม่นตัวนี้เห็นบ่
ครับครับ
ตัวตัวผู้นะครับเด้อ
ตัวนี้
ไอเป็นตัวแม่หรือตัวผู้คุณพ่อ
ตัวเมีย
ตัวเมียได้ปีเท่าไหร่ครับนะนั่นน่ะเห็นแต่หัวพี่น้องนะ
อ่า ยังยังไม่ถึงปีนี่แหละนี่แหละกำลังยังไม่ถึงปี
โอ้ ยังบ่ถึงปี วันนี้ในท้องเพิ่นนี่เป็นจังไดบัดพ่อทางไหนคุณพ่อ
ไอไอที่ที่ที่ลูกเพิ่งออกนี่ ตัวโน้นครับ ตัวโน้นตัวเล็กๆโน้นมันได้ลูกสองตัวแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เพิ่นได้ลูกสองตัวคือตัวนี้กับตัวผู้เนาะแม่นบ่
ครับ
แล้วก็เพิ่นมีท้องยังตอนนี้
อ่า
ยังไม่แน่ใจ
ผสมผสมแล้วแต่ยังไม่ทราบว่าจะท้องหรือเปล่า
ผสมแล้ว อ๋อจะติดบ่ติดแม่นบ่
เออจะติดหรือบ่ติด
อ่าโคมนี่โคมสาม
ผมสาม
ไอ้ตัวนี้น้อยตัวผู้ตัวเมียคุณพ่อ
ตัวผู้
ตัวผู้อ้าว สูงนี่เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งใกล้ๆก่อน ให้พี่น้องเพิ่นเห็นโอ้ยเพิ่นนี่ก็มาดมแต่มาหอมตังกันไว้เอาคุณพ่อซื้อๆได้เดี๋ยวผมเบิ่งกัน สูงประมาณร้อยร้อยยี่สิบห้าพี่น้องตัวนี้ อายุสามปีกว่า
ครับ
สามหรือสี่ว่าเป็นสี่มาลูกเพิ่นก็ยังไงเหรอ
อืมอืมอยู่ในเกณฑ์ครับ
ประมาณสี่ปี อ่าปล่อยเท่าไหร่คุณพ่อตัวนี้
เอ่อคะแนนนี่ ยังบ่ทราบ
บอกว่าท่านได้คิดว่าสิราคาเท่าใด
ครับ
ฮู้ว่าแต่สิจะปล่อย
ครับย้ายบ้าน
โอ้ย้ายบ้านถ้าในห้อยหรือพี่น้องสนใจก็
ติดต่อเบอร์โทร
เอ่อเบอร์โทรคุณพ่อเอา
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปดศูนย์
สองเจ็ดแปดศูนย์
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกเนาะ
พ่อประธานสภาอบตพลแพง
ครับราคายังบ่ทันได้ห้องไว้
ครับ
ค่อยมาคุยกันนอกรอบ
ครับ
กับคุณพ่อแล้วเนาะหรือจะโทรคุยคุยกันก็ได้เป็นบ่ครับ
ครับครับครับ
ครับอันนี้คือตัวแรกแล้วเนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งตัวอื่นที่เขาบ่ปล่อยเบิ่งความงาม
ตัวที่จะปล่อยอีกแม่สาว
โอ้ยังมีอีกบ่
ครับ
เอาไปไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งไป
ใกล้บ่ได้ครับตัวนี้
ดอต้องห่างๆจังหน่อยบ่
ครับต้องห่างๆจักหน่อย
เอาคุณพ่อเข้าไปใกล้ได้บ่คุณพ่อ
บ่
คุณพ่อกับบ่ได้ตัวนี้ได้เท่าใดดีสองปียัง
ตัวนี้คือสิประมาณ สองปีแล้วล่ะครับ
สองปีได้อยู่เนาะ
ครับ
หนาใหญ่อยู่
ผสมผสมแล้วตัวนี้
ทับแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม
พ่อทางไหนคุณพ่อ
พ่อมันของผู้ใหญ่ บ้านดงดาน
บ้านดงดานหมายถึงว่าที่ทับในท้องนี่แม่นบ่ครับ
ครับครับ
อืมกับกล้วยบ้านๆเนาะ
ครับกล้วยบ้านๆตัวนี้
ตัวนี้ห้องราคาไว้บ่คุณพ่อนี่
สามแปด
ตัวนี้ห้องไว้สามแปดพี่น้องเป็นกล้วยแม่ม่าน
ครับ สามแปด
กล้วยมีม่านกล้วยกล้วยกล้วยแม่นางแม่ม่านเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นห้องไว้แต่ว่าโค้งกว่านั้นยังบ่บอกให้พี่น้องให้นายฮ้อยมาติดต่อเอา
ครับ
ครับไปเบิ่งแม่
แล้วก็อีกแม่หนึ่งนี่
หึปล่อยอีกบ่
ปล่อยอีกแม่หนึ่งกับเถิกหนึ่งนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
คู่นี้ครับคู่นี้
ใส่ใส่ตัวข้างตัวตัว
ทั้งสองครับ
เอาเมื่อกี้เขาทายตัวไหนท่านเมื่อกี้นี่
ทายตัวยางไปครับ
โอ้ตัวพุ่น
ครับ
ตัวนี้ที่เห็นก้นอยู่นี่เนาะ เห็นก้นทั้งสองนี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับทั้งสองครับ
ตัวหนึ่งร้อยเศร้าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพี่น้องนี่
ครับ
อยู่ในห่มมันอาจจะบ่ปานใดเด้อ อันนี้ก็สองปีวะคุณพ่อ
ครับ
ไอ้แต่ละตัวปล่อยยังไงบาทนี่ เอาตัวตัวตัว ตั้งนี่ก่อน
ฟังฟังขวามือ
ฟังขวามือ เออ
ฟังขวามือ
ห้องไว้
สาม แปดตัวซ้ายมือสามเจ็ด
อันนี้สามแปดพี่น้องอันนี้สามเจ็ดเนาะ
ครับ
เอา
ตัวเถิกนั่น
เออไปยังอีกอีกสิขายเหมือนเลยบ่เดี๋ยวนี้คุณพ่อ
ซ้ายมือ พอได้ลงนายกนะครับ
<laughs> ขายกล้วยลงนายกพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นนายกสมัย นายกอบต
อ่า
โอ้นายกอบตพี่น้องตัวนี้ก็อยู่ประมาณร้อยเศร้านี่ครับตัวนี้เท่าไรนี่ห้องไว้นี่
อ่าสามหกครับ
ตัวนี้ก็สามหก มีสามหกสามเจ็ดสามแปดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับสามหกสามเจ็ดสามแปดสามตัวนี่
ครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวอื่นตัวเพิ่นบ่ขายก็สิเบิ่งคือกันละมื้อนี้ ตัวนี้แม่นี่ได้มาจากไหนจากคุณพ่อนี่
แม่นี่ผสมแล้วครับ
สะสมแล้วพ่อทั้งไหนอีกบัดนี้
ครับ อันนี้พ่อของ อา
กล้วยพ่อ่ยีสายบ่
ของบอพ่อของ อ่าลูก ประธานเดือนรัตนวาปีครับ
ท่านเดือนรัตนาวาปีทับไว้แล้วได้ทองกันบ่
อืม พอผสมพันธุ์ไว้แล้วห้าพันบาทแต่เฉพาะผสมน่ะ
โอ้ครับเป็นกล้วยงามเมื่อเจ้าเห็นบ่คุณพ่อ
เป็นควายงามข้าเจ้าเป็นน้ำเสื้อพันธุ์งามข้าเจ้า
ครับตัวนี้สูงประมาณร้อยสามแปดไปห้าร้อยสี่สิบพี่น้องนี่ เพิ่นเพิ่นบ่ขาย
ยังบ่ขายเพราะว่ารอเอาลูกงามก่อน
รอลูกกันพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็ลูกเพิ่นนั่นว่านี่ติดติดอยู่
อ่าที่ลูกเพิ่นที่ติดตัวโน่นครับตัวตัวตู้โน่น
โอ้ตัวตู้แต่ขายบ่ตัวนั้น
ยังครับ
ยังมันขายเนาะ
ครับตัวตู้ยังบ่ขาย
ครับ
เออขายแต่แม่นี่
แม่แม่แม่นี่ที่ว่าไว้ก่อน
แม่นี่ก็ขายครับแม่นี่ก็ขาย
อ้าวแม่นี่เฮาเฮาทายยังนี่
อ่า ยังยังบนไทยครับอืม
อ่าแม่นี่ก็ได้ประมาณปีกว่า
อืมปีกว่าๆครับ
สูงประมาณร้อยสิบห้าพี่น้อง อันปล่อยเท่าไหร่คุณพ่อนี่เอา
คู่คู่นี่
เอาตัวนี้ก้อนใกล้ๆนี่ก้อนนี่
อ๋อตัวใกล้นี่
อ่า
มันราคาเดียวกันไหม
สามหกบ่
ฮะบอตัวนี้น่ะ สอง หกสองเจ็ด
โอ้ขายสองกว่า
ครับสองกว่า
ถือกว่าหมู
เออ
ซุ้มเบิร์นนั่นสามคืนอันนี้สองหกสองเจ็ดตัวนี้ครับนี่
ครับ ครับ
นี่แต่ตัวเมียเนาะคุณพ่อเนาะ
แมน
หมดแล้วเป็นว่าตัวตัวที่ขายที่ไทยหมดแล้วบ่คุณพ่อนี่
ควายผูมีตัวควายผูมีตัวเดียว กายอีกแม่นั่งเลยครับแม่แม่นี่ยังยังครับ
ไปไปไปเบิ่งรูปแม่อีกแม่นึง เอา ขายครบเลยมื้อนี้ขายแล้วจะลงนายกพี่น้องเอ้ย
ห่วย
หาเงินลงนายกอบตโพนแพง
คนแพง
แต่ละตัวใดที่บ่อนไทยตัวนี้บ่ตัวยางมานี่บ่
เดี๋ยว ตัวนี้บ่
มันละคือกันหมดเอารวดไว้แน่เบิ่งนี่แหม่
คือกันเบิดบ่ครับ ตัวยางออกก้อนพุ่นครับ
เออไป
ตัวยางออกก้อนพุ่น
ผมละ เออจักสิไทยเอาตัวใดเนี่ยมันซ้ำกันเอารวด
อ่า <laughs> ครับ
ตัวนี้แม่นบ่ที่บ่ไทยเนาะล่าสุดเนาะ
ครับผม อ่า
ตัวนี้เท่าไหร่คุณพ่อเนี่ย
สองเจ็ดสองแปดคือกัน
อืมสองเจ็ดสองแปดกับพี่น้องย่างตัวนี้นะครับเด้อ
ครับ มีสองเจ็ดสองแปดนี่สองตัว
สองตัวที่เหลือสามหกสามเจ็ดสามแปด
ที่เหลือสามหกสามเจ็ดสามแปด
เออสามหกสามเจ็ดสามแปด
ครับ
ทั้งหมดจักตัวคุณพ่อตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบตัวพอดีเนาะ
ทั้งหมดสิบ ครับผม
พ่อถามเรื่องส่วนตัวคุณพ่อเลี้ยงควายมันจะมาดนมาเลยเลี้ยงควายมันนี่
เลี้ยงควายมานี่ได้ สามสี่ปีแล้วครับ
ได้สี่สี่แล้ว
ครับ
เริ่มแรกๆเนี่ยเริ่มเลี้ยงจากตัวแรกๆ
แรกๆนี่เริ่มเริ่มเลี้ยงนี่
ครับ
สามตัวครับ
ตัวใดกับตัวใดล่ะพ่อบอกพี่น้องมาได้บ่
อ๋อ
หรือขายทิ้งไปแล้ว
หมายถึงว่าผมเลี้ยงผมซื้อควายมาคือได้ปีหนึ่งถึงสองปีผมจะขายยังซี่นะครับ
โอ้หมายถึงว่าแรกๆเขาเริ่มเลี้ยงมาสี่ปี
ครับ
พอคุณพ่อเลี้ยงได้ปีสองปีก็ขายออก
ครับ
โอ้ก็ซื้อเขามาใหม่
ซื้อเขามาใหม่ซื้อเขามาใหม่แล้วพอได้ปีหนึ่งปีกว่าสิก็ขายออกช่วงราคาแพง
โอ้ลักษณะการเลี้ยงควายคือเขาบ่ได้คัดเลือกพ่อพันธุ์ไว้แม่พันธุ์ไว้
บ่ครับ
พอได้ราคาปล่อย
ปล่อยครับ
ซื้อมาใหม่
ครับ
พอมันอ้วนมันพี่ได้ราคาปล่อย
ปล่อย
โอ้ลักษณะการเลี้ยงควายของเราพี่น้องเลย
ครับ
อ้าวสุดท้ายมีหยังสิฝากพี่น้องเพิ่นแหน่เพิ่นคิดอยากเลี้ยงควายหรือกำลังสิเลี้ยงอยู่นี่ การเลี้ยงควายนี่แหละข้อดีข้อเสีย
ครับ กาการเลี้ยงควายข้อดี
ครับ
ข้อที่ดีก็อยากให้มีพื้นที่คือพอประธานนี่
ครับครับเนี่ยคุณพ่อ
เนื้อที่สี่สิบห้าสิบไร่นี่
เดี๋ยวนะ
ลงไปฮอดน้ำครับฮอดถ้ำ
ครับ
แล้วก็ใส่ไฟฟ้านอกไว้ ให้มันลงไปกินในน้ำพุ่นเมื่อใดเจ้าของมีงาน
ครับ บอกบอกง่ายๆว่าอันแรกคือต้องมีที
แล้วก็ ต้องมีทีอันแรก
ครับ
อ่า
อืมครับเอา
อันที่สอง
ครับ
ทุนนี่ก็บ่เท่าใดซื้อมาเลี้ยงสักแม่หนึ่งก่อน
ครับ
ขยับขยายไป
ครับ
แต่ว่าบ่เลี้ยงควายให้มันมีลูก
มันแปลว่าอย่างไรบ่ให้มันมีลูกนี่
เพราะว่าผมบ่ชอบปลาคือถ้าเลี้ยงมีลูกแล้วมันนานได้ขาย
โอ้
ไปหาเอาควายน้อยตัวละสองหมื่น
ครับ
มาไว้ พอได้สองหมื่นห้าสองหมื่นหกนี่คือผมสิปล่อยอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ ผมซื้อมาสองหมื่นได้ปีกว่าแล้วผมสิขายสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดนี่
ครับ
ผมก็ได้หกเจ็ดพันแล้วครับสองปีปีสองปี
อ๋อ ภาษาไทยเขาเรียกว่าเลี้ยงควายขุน
เลี้ยงควายขุน
เออคันภาษาไทยเขาฮ้องจังซั่นเนาะ
ครับ
คุณพ่อที่ซื้อมาจะเป็นตัวแม่ตัวผู้ก็ตามใจมีลูก
ก็ตามอืม
มามาเลี้ยงไว้ในปีนึงนี่ก็ขายอย่างกี่ไร่ก็หกเจ็ดพัน
ครับ ครับ
อ๋ออ้าวอันที่สามมีหยังบ่
ได้กำไรหกเจ็ดพัน
อันที่สามมีหยังบ่บัดนี้
อันที่สามตัวเสริมก็เลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมูให้อยู่น้ำมีสระมีหยังครับเลี้ยงหมูมีสระให้ควายลงแล้วก็มีหมูเลี้ยงอยู่ขอบสระ
อ๋อ อ๋อหมูก็ได้
อ่า
หมูก็ได้ปลาก็ได้ควายก็ได้โฮมกันอยู่นี่
ครับ ครับ
ให้มันเกื้อกูลกัน
ครับ
อ๋อ ครับเอา
อืม
มื้อนี้ก็ขอบคุณ ท่านว่าที่นายกอบตขอให้ได้เป็นนะคุณพ่อเด้อ
ครับ
อ่าอำลาพระจากไปก่อนนะพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ